ที่ไหนคะ
ที่ พระยืนแต่ก่อนอยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์ ก็ย้ายไปที่พระยืนก็ยังคงมีปัญหาเกี่ยวกับหนี้สินอยู่ ก็
หนี้สินมันมาจากเราก่อขึ้นหรือว่าเป็นหนี้เดิม
มาเรื่อยๆมีทั้งหนี้เดิมนะทั้งที่จากการที่เราต้องทำมาหาชีพแล้วก็เลี้ยงเลี้ยง
ทำอะไรคุณไม่ได้ทำหน้าที่นี้หน้าที่เดียวคุณขายอะไรอยู่ตอนนี้
ตอนนั้นขายของออนไลน์กับเพื่อน ด้วยที่ว่าเราก็เชื่อใจเพื่อนเนาะ
อืม
แล้วพอไปขายแล้วทีนี้มันเกิด ภาวะวิกฤตตอนนั้นน่ะ เจอที่อาจารย์จำเมโสได้ไหมคะตอนนั้นดังมากเลย
เมโสคืออะไรคะ
แล้วเมโส หน้าใสตอนนั้นที่เรา
อ่า ฉีดเหรอคะหรือว่าทา
ทาเราก็ลงทุนไปเยอะเหมือนกันแล้วพอปรากฏว่าเจ้าของ ธุรกิจเนี่ยเขาไม่โปร่งใส
อืม
มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าจากที่แบบกำลังพุ่งสุดขีด ก็เลยแบบฟุบลงมาเลยเราก็เลยกลายเป็นหนี้สิน
อืม
พ่วงๆกันมาเยอะๆณตอนนั้นก็จะเป็นประมาณหลักแสนนะคะแต่ว่ามันรวมทั้งของลูกน้องของเราด้วย
สต็อกไปเท่าไหร่คะสต็อกไปเท่าไหร่ อืม จุดกาลกินีนะคะ1 จุด
ใช่ค่ะ
จุดกาลกินี2 จุด
อืม
สาวสาวแอลกอฮอล์เช็ดแล้วนั้น
ค่ะ
จุดกาลกินีค่ะคือมือนี้ทำอะไรไม่ขึ้นเลยค่ะ
อืม
คุณค้าขายไม่ได้
อืม ค่ะ
มันเป็นเนินอาทิตย์นะคะนี่เนินอาทิตย์นี่เนินเสาร์
ค่ะ
ตรงนี้ก็คือเนินพฤหัสเนินชื่อเสียงตอนนี้ชื่อเสียงคุณน่าจะไม่ค่อยดี
น่าจะอย่างนั้นค่ะ
ไม่ค่อยดีด้วยเรื่องนั่นแหละที่เล่ามา
ค่ะ
อาจารย์โอ้โหดำใหญ่มันต้องเอาออกนะคะ
ค่ะ
จุดดำเกิดที่มือไม่ได้ค่ะ จุดดำเกิดที่มือไม่ได้
อืม
จุดแดงเกิดได้ค่ะแต่ต้องอยู่ในแอเรียที่เหมาะสมนะคะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้มีหนี้อยู่เท่าไหร่
อืม
ผ่อนเท่าไหร่แล้วคะ
ก็พอดีว่ามันมีของสหกรณ์ออมทรัพย์เนาะเราก็ยืมมาเรื่อยๆ
ยืนหมุนหน้าหมุนหลัง
แล้วก็ ใช่ค่ะเป็นหลักล้าน4 ล้านนะคะอาจารย์แต่ว่าด้วยความที่ว่า เรายืมของสหกรณ์ออมทรัพย์เราก็เลยไม่ได้นั่นเดือดร้อน
ตรงนี้ร้อนเงินมากนะคะ
ใช่
นี่คือเส้นร้อนเงิน มันแทงขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
คือตรงเนี้ยจะยาวได้แค่3-5
แล้ว
มิลนะคะ
ค่ะ
ถ้ามันเยอะนี่คือมันร้อนลนละ
อ๋อ
เนี่ยมันหลายเส้นด้วย ไม่น่าจะมีนี่น่าจะมีตัวอื่นอยู่
ค่ะ
นี่คือเป็นเส้นของบริวาร คือถ้าเรารับราชการไม่ต้องไปกังวลเรื่องบริวารเท่าไหร่หรอก
ค่ะ
คือโดยหน้าที่เรามันคุมเราอยู่เราไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะแต่มันก็มีคนที่รักคนที่เกลียดอยู่พอสมควรแต่ก็เรื่องของมัน
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นงานทำงานวิชาการทำงาน อย่างนี้มันก็ธรรมดา เนี่ยคือเส้นธุรกิจนะคะในเนินของเนินพุธ
ค่ะ
1 2คือคุณทำได้ค่ะแต่ว่ามันไม่สุด ปัญหามันก็เกิดขึ้นที่เล่าให้อาจารย์ฟังนั่นแหละ
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรนะคะ มันก็หมุนได้ วาสนามีแค่นี้เอง วาสนามันต้องขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
เส้นขึ้นมา แล้วก็สมองตกนะคะ
อืม
สมองด้านนี้คือมือขวาคือมือวิชาชีพ มือลูกพี่ลูกน้อง มือการงาน มือนอกบ้าน
ค่ะ
แต่มือซ้ายจะเป็นมือในบ้านนะคะ
ค่ะ
อันนี้อาร์ติสมากเลย อันนี้คือแบบ คือเหมือนที่คุณทำแหละ คุณไม่มีลายลักษณ์อักษรเชิงประจักษ์แล้วคุณเชื่อเขากับเงินที่ไปสต็อกของน่ะ
ใช่ค่ะ
มันเลยทำให้ มันลงเยอะเห็นไหม มันลงมาที่เนินเนป ก็จะเนปจูนผสมกับเนินจันทร์เลยนะเนี่ย
อืม ค่ะ
มันจะควรอยู่แค่นี้ค่ะ
อ๋อลงมาเยอะมาก
อันนี้ก็คือเนี่ยไหมพลังมันลงหมดเลย ที่จริงมันน่าจะตัดมาแค่เนี้ย
อืม ค่ะ
พลังมันลง โอ้ มือนี้ แต่คุณ คืออย่างว่าแหละ ไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นธรรม ตอนนี้เราก็ เข้ามาทาง สมองซีกซ้ายเยอะกว่าซีกขวาเนาะ แล้วมีสิ่งอะไรดีๆเกิดขึ้นหรือยังเนี่ย น่าจะมีแล้วนะนี่
สิ่งดีๆเกิดขึ้น
พลังเย็น ถูกหวยบ้างหรือเปล่า
ถูกบ้างค่ะแต่ก่อนที่ผ่านมา ก็จะถูกติดต่อกันแต่ว่าเราไม่ใช่คนที่แบบด้านนี้
อย่าไปเล่นเยอะ ถ้าเป็นรางวัลสวรรค์ก็เอาค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นรางวัล